มีนตราอินทิราชี้แจงดราม่าเรื่องชุดตกใจเหมือนกันตั้งใจให้เซ็กซี่ไม่ได้ตั้งใจให้มันโป๊ขนาดนั้นเป็นประเด็นที่หลายคนพูดถึงสำหรับการแต่งตัวของนักร้องชื่อดังมีนตราอินทิราที่ขึ้นโชว์แสดงคอนเสิร์ตโดยชุดที่เจ้าตัวใส่นั้นอาจจะดูเซ็กซี่และโป๊จนเกินงามไปหน่อยจนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนๆเป็นจำนวนมากล่าสุดมีนตราก็ได้โพสต์ชี้แจงระบุว่าจากกระแสเรื่องชุดที่มีนใส่โชว์เมื่อคืนด้วยความที่ร้านเป็นร้านนั่งดื่มจอยจอยชิลชิลมีนก็เลือกชุดที่เซ็กซี่ตามสไตล์ของมีนและก่อนขึ้นเวทีเราได้ดูความเรียบร้อยแล้วแต่พอเริ่มทำการแสดงเต้นเอ่ยนั่งเอ่ยเดินเอ่ยเลยทำให้เสื้อมันร่นขึ้นไปแบบที่ทุกคนเห็นมีนเองมาเห็นอีกทีตอนจบโชว์และมาแชร์คลิปสตอรี่ไอจีที่มีพี่ๆหน้าเวทีแท็กมาเลยได้เห็นชัดๆเอาจริงมีนเห็นมีนก็ตกใจเหมือนกันเลยค่ะเพราะมีนไม่ได้ตั้งใจให้มันโป๊ขนาดนั้นตั้งใจให้เซ็กซี่แหละแต่ไม่ได้ตั้งใจให้โป๊แต่ภาพออกมามันโป๊เกินความตั้งใจของมีนอยู่ค่ะถ้าเผื่อครั้งหน้าหน้าเวทีเห็นมันเริ่มโป๊ก็ส่งซิกบอกกันได้นะบางทีทีมงานก็คอย support อยู่ข้างหลังเป็นหลักเลยจะไม่ได้มีใครคอยดูด้านหน้าเท่าไหร่ขอบคุณค่ะโบ